หนึ่งเท่า เจ้าพลอยได้แต้ม สองหนึ่ง เจ้าพลอยได้แต้ม หนึ่งสาม เจ้าพลอยได้แต้ม สี่หนึ่ง ฮักแพงได้แต้ม สองสี่ ฮักแพงได้แต้ม สี่สาม เจ้าพลอยได้แต้ม สามห้า เจ้าพลอยได้แต้ม หกสาม ฮักแพงได้แต้ม สี่หก ฮักแพงได้แต้ม
แปะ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 เบอร์สิบสองใช่โตปะ
หกห้า
สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชม
ฮักแพงได้แต้ม
ก็ <coughs> คู่นี้ เป็น คู่ที่สองนะครับคู่ที่สองนะฮะ เป็นการพบกันระหว่างทีม
หกเท่า
<coughs> ฮักแพง ฮักแพงก็ตอนนี้อยู่ในฝั่งผู้บรรยายเนี่ยนะฮะตำแหน่งหน้าขวาทำก็เป็นจะโตนะครับ สายชงก็เป็นจะทอนตำแหน่งแบ็กวันนี้เนี่ยนะฮะนำทีมโดย
จะพอได้แต้ม
เจ้าบาส สัตว์เอกบูเนี่ยนะครับ
เจ็ดหก
พบกับทีมเจ้าพลอย ตำแหน่งหน้าขวาทำก็เป็นเจ้าออฟลพบุรี ซ้ายชงก็เป็นเจ้าเพลงนะครับส่วนตำแหน่งแบ็กก็เป็นเจ้าเบิร์ดนะฮะบิ๊กเบิร์ดคาแคนนี่แหละครับสวัสดีครับพี่ช้างสวัสดีครับสวัสดีพี่ดาว
แพงได้แต้ม
สวัสดี
เจ็ดเท่า
สิทธิพงศ์ศรีสุด อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว คุณอภิสิทธิ์สวัสดีครับสวัสดีครับใช่ครับน้องโตเนาะเพราะว่าเมื่อวานเห็นเล่น double คู่กับเจ้าทอน
จะพอ
ก็เรายังอยู่กันที่เดิมนะครับในงาน ประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง วันนี้ก็เป็นวันที่สามวันนี้เป็น ประเภทภายในนครสวรรค์นะครับ
แปดเจ็ด
ไม่ว่าจะอยู่อำเภอไหนนะฮะสามารถเล่นได้ครับ ก็น่าจะใช้หลักเกณฑ์คล้ายๆกันกับ
จะพอได้แต้ม
ทุกที่นะฮะก็คือว่า เกิดเรียนทำงานเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่า เป็นภายใน เกิดเรียนทำงานเนี่ยแหละครับมีภูมิลำเนาหรือว่ามีที่ทำงาน
เก้า
ประมาณนี้นะครับ
จะพอได้แต้ม
<laughs> วันนี้วันนี้ลากปาดนึกว่าจะออกอีกแล้ว ก็ต้องเรียนพี่ๆน้องๆว่าบางครั้งต้องกราบขออภัยให้ผมด้วยนะฮะก็ อย่างบางครั้งอาจจะเงียบหายไปบ้างอะไรไปบ้าง
สิบเจ็ด
ก็อย่าว่ากันนะเพราะว่าบางครั้งผมก็ต้อง หยุด ทาน
จะพอได้แต้ม
ไอ้นู่นบ้างไอ้นี่บ้างนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะพยายามนะฮะจะพยายามที่จะไม่ไม่ไม่หยุดบรรยายนะครับถ้าไม่จำเป็นผมก็จะไม่หยุดบรรยายนะฮะยกเว้นว่าช่วงพัก
เจ็ดสิบเอ็ด
เอ่อ ทานข้าวบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ต้องมีเวลาพักนิดนึงนะครับถามว่าจะให้ไลฟ์สด ต่อเนื่องบางที
เจ้าพลอยได้แต้ม
โทรศัพท์ก็ร้อนเมื่อวานก็น็อกไปรอบนึงนะฮะก็ต้องมีการพัก เปลี่ยนเครื่องบ้างอะไรประมาณนี้นะครับนะฮะถ้าเป็นอะไรยังไงก็
สิบสองเจ็ด
เอ่อกราบขออภัยนะครับแล้วก็ต้องให้ขอให้พี่ๆน้องๆก็ให้ให้อภัยกันบ้างนะครับ
ฮักแพงได้แต้ม
เดี๋ยวผมพยายามจะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับต้องต้องขอดูใน
แปดสิบสอง
ในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับแป๊บนึงครับ
เจ้าพลอยได้แต้ม สิบสามแปด ฮักแพงได้แต้ม เก้าสิบสาม
ก็เดี๋ยวชี้แจงให้พี่ๆน้องๆทราบตามนี้นะครับว่า
เจ้าพลอยได้แต้ม
วันนี้เป็น เซปักตะกร้อในเหลี่ยมประเภทภายในนครสวรรค์และ อันนี้ตามรายการที่ที่เขา
แพงได้เกมสิบสี่เก้า
ที่เขาโพสต์นะฮะผมก็ตามตามนี้นะครับ แล้วก็มีต่อท้ายว่าและทีมเชิญนะฮะอันนี้ก็ไม่ทราบว่าจะเชิญยังไงมาจากไหน
แพงได้แต้ม
เป็นการ จัดการแข่งขันแบบประเภทแบ่งสายครับ สายละ
สิบสี่
สายละสามทีมนะครับ สาย A ก็จะมีปู่ปาน A เจนิ่มเขียงหมูแล้วก็ทีมฮักแพง A
ฮักแพงได้แต้ม
คู่แรกก็เป็นปู่ปานกับเจนิ่มก็เตะไปแล้วนะฮะแล้วคู่นี้
สิบสี่สิบเอ็ด
ในสาย B จะมีทีมเจ้าพลอยทีมฮักแพง B แล้วก็ทีม หมูพอดี A ที่กำลังแข่งขันอยู่ก็คือสาย B เจ้าพลอยกับฮักแพง
แพงได้แต้ม
B นะครับส่วนในสายสาย C ก็จะเป็นปู่ปาน D หนองสมบูรณ์ B แล้วก็หมูพอดี B ในสาย C นะครับสาย D
สิบสองสิบสี่
อะไรนะฮะเนี่ยผมอ่านไม่ชัดซิงซิงโกเนตนะครับซิงโกเนตแล้วก็ เจ อาร์ น้ำดื่ม
ฮักแพงได้แต้ม
แล้วก็หนองสมบูรณ์ A ถ้าตามรายการสิบสองทีมปู่ปานไม่น่าจะถึง D นะฮะผมว่าน่าจะพิมพ์ผิดหรือเปล่าในสาย
สิบสี่สิบสาม
C น่าจะเป็นปู่ปาน B นะครับ
ออกฮักแพงได้แต้ม
สวัสดีจากกลางครับสวัสดีจันนิดครับขอทายชัดเจนเนาะขอบคุณครับ สวัสดีครับเสียมอส วันนี้ปาดไม่ออก <laughs> ก็ยังนึกว่าจะลากปาดออกซะแล้วเจ้าเพลง
ดิวนักกีฬาทำสิบคะแนน
โอ้โหเมื่อวานอุตส่าห์จะ
สี่เท่า
show off เต็มที่เลย ปาดตั้งแต่กลางคอร์ตนู่นนะฮะออกด้านข้างไปสักไกลเลยฮะ
เจ้าพลอยได้แต้ม
<laughs> ก็เป็นอีกมุมนะฮะจากกลางเอาไปตัดคอนเทนต์เมื่อเช้าได้ดู ก็ดีครับ เป็นสีสันเนี่ยนะฮะ คู่แรกก็ที่เตะไปแล้วเป็นปุปปานเอกับเจนิ่มเขียงหมูนะครับคู่ที่สอง
ห้าสิบสี่
ที่กำลังแข่งอยู่นี่นี่ก็เป็นทีมเจ้าพลอยกับฮักแพงคู่ที่สามปุปาน น่าจะเป็นปุปานบีนะครับผมไม่น่าจะเป็นดีนะฮะเพราะว่าปุปานมีมาสองทีม
เจ้าพลอยได้แต้ม
พบกับหนองสมบูรณ์นะครับคู่ที่สี่ซิงโกเนตพบกับ
สิบสี่สิบหก
เจอาร์ น้ำดื่มคู่ที่ห้าเจ้าพลอย จะพบกับทีมหมูพอดีเอคู่ที่เจ็ดปูปาน
ฮักแพงได้แต้ม
จะพบกับหมูพอดีบีคู่ที่แปดซิงโกเนต พบกับหนองสมบูรณ์เอนะครับรับทราบตามนี้เนาะคู่ที่เก้า ก็จะเป็นเจนิ่มเขียงหมูพบกับทีมฮักแพง
สิบหกสิบห้า
คู่ที่สิบฮักแพงบีกับหมูพอดีเอ คู่สิบเอ็ดหนองสมบูรณ์บีกับหมูพอดีบี คู่ที่สิบสอง เจ อาร์ น้ำดื่มกับหนองสมบูรณ์
แต้ม
เอ ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ ชี้แจงแถลงไขประชาสัมพันธ์ให้ทราบตามนี้นะฮะก็
สิบหกเท่า จะพอได้แต้มสิบเจ็ดสิบหกเกมครับ